นี่เป็นบริเวณหลังสวนนะพี่น้อง ข้อยบ่ทันได้กล้าย่างเข้าไปทางในอยู่ มันเปียก ข้อยบ่มักความเปียกชื้น ตอนนี้ข้อยย่างมาได้แล้วตรงนี้ เขาเจ้าปลูกอีหยังอยู่หลังสวนพี่น้อง ปลูกอีหยังคะ มีไม้เสียบไว้พร้อม มีแอบปลูก มีดอกพร้อม เฮ็ดอีหยังกัน ข้อยคืออยากปลูกนำแท้ล่ะ หลายหลายองุ่นข้อย เบิ่งแหน่นี่ แต่ละพวง แต่ละพวงเด้อพี่น้อง ข้อยเด็ดไอ้นั่นมันออกแล้ว โอ้ย เบิ่งแหน่ มันเป็นรา เอา ราขึ้น เอา หมู่เจ้าเห็นบ่น่ะ เนี่ย มันสิมีราขึ้นแบบนี้ เนี่ย เนี่ย ตามพวง เออ บ่ะ เพิ่งเคยเห็น บางพวงเขาบ่สมบูรณ์ เขาก็สิมีราขึ้นเลย ก็ อ่ะ เด็ดให้ออกสิ เป็นอะไร น้องไม่สบายเหรอคะ อุตส่าห์เปิดแสงให้ได้เนี่ย เนี่ย เพิ่งจะเปิดแสงให้เมื่อวานนะ เด็ดถิ่มเลย เนี่ย แต่เมื่อวานก็คือสิเป็นอยู่ดอก แต่ว่าข้อยบ่เห็น ข้อยบ่ได้สังเกตเขาอะนะ เออว่ะ เด็ดถิ่มให้เขากัน ไม่เป็นไร หนูไม่สบาย หนูก็รีบๆ หายนะลูก ไอ้ซุมที่เขาใหญ่แล้ว เขาก็บ่เป็นนะพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ เห็นไหม เขาก็บ่เป็น โอ้ หลายหลาย หลายอย่างคัก ด้านในนี่คือเป็นเหม็นๆ ต้นองุ่นเริ่มลามแล้ว ต้องถอนถิ่ม ตัดถิ่มอย่างเดียว อย่างเดียว ส่วนยอด ยอดเก็บไปกินกันนะพี่น้อง พาดไปนี่กันเด้อ เป็นเหม็นๆ แถวนี้ เหม็นอับๆ อับ อับก็ต้องตัดทิ้ง แล้วก็สิตัดไปเลยจากไอ้องุ่นพวกนี้มันดกโพดพี่น้อง ข้อยสิตัดเลยจากไอ้ตรงขั้วลูกมัน มันสิมีลูกเนาะ แล้วก็เลยมาอันขั้วหนึ่งข้อยก็ตัดทิ้งเลย ข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอก แต่ข้อยคาดว่าน่าสิเฮ็ดแบบนี้ โอ้ ข้อยตัดถืกหน่วยมัน ขอโทษ เอา เกาะมาทำไม ใบก็หลายโพด หมากองุ่นพันใบติหึ แต่ละหน่วยมัน หน่วยอยู่ไส ตัดองุ่น ตัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่ามันดกโพด โอ้ย ข้อยต้องมาเป่งน้ำด้านหลังออก เห็นบ่ น้ำเต็มอยู่ เอาน้ำออกก่อนเด้อ ตัดยอดองุ่นออกหลายเติบแล้วพี่น้อง ตัดแบบว่า ตัดบ่ให้เขาอันนี้ บ่ให้เขามีใบเยอะจนเกินไป เพื่อที่สิให้เขามีลูกสมบูรณ์ แต่ต่อไปอ่ะ ข้อยก็สิตัดลูกเขาได้บัดทีนี้ เพราะว่าแต่ละกิ่งเขาอ่ะ มันมีลูกสมบูรณ์และบ่สมบูรณ์ ถ้ามันเบียดกันเกินไป มันก็สิบ่งามพี่น้อง เจ้าเบิ่ง เห็นบ่เนี่ย บางอันมันก็สิเป็นขาวๆ คือมันน่าจะต้องร่วงตาย เนี่ย พวกเนี่ย ข้อยตัดถิ่มได้เนี่ย ก็ต้องตัดถิ่ม เนี่ย อันเนี้ย ตัดถิ่มไปเลย อันเนี้ยก็คือมันเยอะเกินไป ตัดทิ้งไปค่ะ พวกกิ่งเล็กๆ เล็กๆ เนี่ย มันบ่สมบูรณ์เลยล่ะ แล้วข้อยก็สิคัดอะ บัดเทื่อนี้ คัดถิ่ม อ่ะ ลองตัดมันกันเด้อ ตัดคัดๆ จักหน่อย อันนี้คือกัน อันนี้บ่สมบูรณ์เลย พวกเนี่ยเขาสมบูรณ์หมด พี่น้อง อันใดบ่สมบูรณ์ก็หาก็เฮ็ดถิ่มไป ไป บ่ต้องเสียดาย จั่งใดเขาก็บ่งามอยู่แล้ว ตัดไปเลย กิ่งเขาบ่สมบูรณ์ทั้งกิ่งเลย ทั้งหมดเลย นี่คือกัน ด้านนี้คือกัน มันสิมีอันกิ่งน้อย กิ่งใหญ่ อันนี้ก็เนียนเล็กบ่สมบูรณ์พี่น้อง อยากตัดถิ่ม ตัดไปเลย บ่ต้องเสียดาย แล้วก็มาเบิ่งพวกใกล้ๆ กันแถวนี้ ก็สิมีกิ่งที่แปลกๆ ข้อยก็ออกไป ออกไป ให้มันมีอันกิ่งงามๆ อันนี้ก็คือบ่งาม เอาออก ทั้งหมดเลยบ่งาม ฮะ อันเนี้ยบ่งาม ทั้งหมด อันนี้คือกัน ถิ่มไป กิ่งนี่งาม นะ ออกไป ถิ่มไปเลย ส่วนมุมนี้ก็คือข้อยเฮ็ดไว้ตั้งแต่แรกๆ เลยแหละพี่น้อง ตั้งแต่อันเขาเป็นใหม่ๆ ข้อยเปิดไอ้แสงให้เขาเข้ามา ก็คือลูกแต่ละลูกก็คือสวยงามตลอดพี่น้อง อันด้านในข้อยเฮาจะเปิดแสงให้ ถ้าบ่ไปเปิดเขาอะ ข้อยคิดว่ามันน่าสิเป็นเชื้อราแล้วก็ตาย หลายงานเลยล่ะพี่น้อง มันมีเชื้อรา มันบ่ค่อยโดนแสงปานใด นี่ข้อยภาวนาว่าให้เขาอันใหญ่อีกเด้บัดทีนี้ ไป โอ้ อิหยังนี่เนาะ ไป ฝังเสาไปแล้วอันหนึ่ง เหลือข้างนี้ ต้องเอาไม้ตีลงไป เอ้ย ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง เอาแมวโผล่มาจั่งใด แมวตัวนั้นตั๊วน่ะ ไปเบิ่งลาวกัน ว่าสิไปทางใด แมวสวน แมว ไปไสแล้ว ข้อยคิดว่า เพิ่นอาศัยอยู่ใต้อันนี้ ใต้สวนข้อยเด้ ข้อยคิดว่านะ <coughs> เหมียว เหมียว มึงอยู่ไสเหมียว หายไปแล้วพี่น้อง เข้าไปในนี่ล่ะ แอบเฮ็ดกระท่อมด้านนู้น ข้อยสิเฮ็ดสำเร็จบ่เด้อ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดกับอันนี้พี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดจั่งใด คันบ่มีไม้อะ ได้บ่เนาะ ฝนเริ่มตกแล้ว มื้อนี้มันบ่มีฝนตกบ่แม่นบ่ แต่ว่าดูลักษณะแล้วฟ้ามันบ่มืดปานใด มันน่าสิตกแป๊บเดียว แล้วถ้ามันเซาแล้วข้อยจั่งกลับบ้าน ข้อยฮอดแต่ปลูกอันนี้แล้ว หมากพริกกับไอ้นั่นแหมพี่น้อง ผักกะเพราหรือว่าโหระพาหรือแมงลัก ข้อยก็จำบ่ได้แล้ว ตัวหนังสือมันลบ ข้อยก็เลยเข้าใจว่าเป็นแมงลัก แต่ว่ามันก็คือกะเพราดอกหวา